เบาๆดิเดี๋ยวก็เปียกหรอก
กลัวเปียกไหมล่ะตกลงถ่ายรูปหรืออัดวิดีโอเนี่ย
อัดวิดีโอ
วิดีโอ
อัดวิดีโออ้าวบูคุยหน่อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้แบมบูมานั่งแพเล่นกับตานะคะ อ่ะ ไม่พูดอ่ะพากไปด้วยดิ เขิน <laughs> มันอัดเสียงไม่ถึงหรอกมันอยู่ไกลเกิน
มีมีมีปลาด้วยเหรอตรงนั้นอ่ะ
อืมมีครับ
เว้ยหนูต้องเอาขาขึ้นหนูกลัวกลัวปลากัด
ต้องตัดไม้ให้มันสั้นกว่านี้หน่อย จะได้เป็นพายได้ อ้าววันนี้เรากำลังพายเรือรอบอ่างกันนะคะ
ค่ะอุ้ย ทำไมสองคนนั้นมาที่นี่ได้อ่ะ
อ้าวมาได้ยังไงเนี่ย
ก็ไม่รู้ไงจ๊ะ
เอ๊ะมารอรับแบมบูเหรอคะ
นู่นไงสองคนนู้นมองที่ตรงนู้น
อ๋อเหรอเดี๋ยวก่อนสิครับตาพายเรือถอยหลัง พายเรือเดินหน้าไม่เป็นค่ะต้องพายถอยหลังนะคะ
ไปไป
ไปไป
ตา ตาระวังจมน้ำนะ
อืมตาก็กลัวอยู่เนี่ยแว่นตาตกน้ำหายละเสร็จเลยนะเนี่ย อ่า บ๊ายบายบูบ๊ายบายนะแอนหน่อยบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บอ่า